ทำไมเราถึงง่วงนอนจัง คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่าง่วงจังเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne พอดคาสต์ กับยุราตรีค่ะ อาการง่วงเหงาหาวนอนตลอดทั้งวัน นอกจากทำให้เราไม่สดชื่นแล้ว ยังส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพในการทำงานหรือการใช้ชีวิต เรามาหาสาเหตุของอาการง่วงนอนระหว่างวัน และวิธีแก้ไขที่เหมาะสม ก่อนที่จะมีปัญหาลุกลาม จนทำให้ชีวิตนั้นยุ่งยากไปกว่าเดิม ความง่วงนั้นมันเป็นลักษณะยังไง ทำไมเราถึงเกิดความรู้สึกว่าง่วง ความง่วงของมนุษย์นั้นจะถูกควบคุมด้วย2ปัจจัยด้วยกัน ก็คือ Circadian Rhythm กับ Sleep Pressure เรามาดูปัจจัยที่1กันก่อนนะคะ Circadian Rhythm นั้นมันคืออะไรล่ะ Circadian Rhythm หรือนาฬิกาชีวิต มันก็เป็นวงจรการทำงานและกระบวนการต่างๆในร่างกายของสิ่งมีชีวิต ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามรอบเวลา 24 ชั่วโมง นั่นก็คือช่วงของกลางวันและช่วงของกลางคืน หรือเราจะบอกอีกความหมายหนึ่งก็คือ เจ้านาฬิกาชีวิต หรือ Circadian Rhythm เป็นการควบคุมการตื่นและการนอนหลับ ผ่านช่วงเวลาของกลางวันและกลางคืน สิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิด ที่มีอายุขัยตั้งแต่ 2-3 วันขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ เชื้อรา แบคทีเรีย ต่างก็มีนาฬิกาชีวิต ซึ่งในตัวนาฬิกาชีวิต หรือ Circadian Rhythm นี้ที่อยู่ภายในร่างกาย นอกจากจะควบคุมวงจรการตื่นหลับแล้ว ยังหมายรวมถึงวงจรต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาในวันนั้น ไม่ว่าเวลาที่เราเริ่มหิว ความตื่นตัว การผลิตฮอร์โมนต่างๆ ระดับน้ำตาลในเลือด อัตราการผลิตปัสสาวะ และวงจรอื่นๆอีกมากมาย มาดูปัจจัยที่2กันนะคะ Sleep Pressure Sleep Pressure นั้นมันคืออะไร Sleep Pressure นี้มันจะเป็นแรงกดดันให้เราอยากจะเข้านอน ซึ่งมันก็จะแปรผันไปตามเวลาที่เราตื่นนอนด้วย ยิ่งถ้าเราตื่นนอนนาน ก็จะมีแรงกดดันให้เราง่วงมากขึ้น พูดง่ายๆว่า เมื่อเราตื่นเนี่ย เจ้า sleep pressure เนี่ยมันก็จะลดลง แต่ถ้าเราตื่นมานานเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งตื่นนาน เจ้า sleep pressure ตัวนี้มันก็จะมีแรงเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับเป็นแรงกดดันให้เรารู้สึกว่าง่วงมากขึ้น เขาบอกว่าสารที่ทำให้ เกิด pressure ขึ้นมาเนี่ย เราเรียกสิ่งนี้ว่า อะเดโนซีน ซึ่งมันอยู่ในสมอง ในทุกๆนาทีที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย อะเดโนซีนเนี่ยมันก็จะถูกสร้าง แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆในสมองของเรา และมันก็จะสะสมมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งเราตื่นนอนนานเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเราเกิน 8 ชั่วโมงไป 9 ชั่วโมงไป 10 ชั่วโมง เจ้าสารอะเดโนซีนเนี้ยมันก็จะสะสมมากขึ้นมากขึ้น ทำให้เราเริ่มรู้สึกง่วงนอนมากขึ้น ดังนั้นถ้าเราสะสมมากจนถึงจุดหนึ่ง คือถ้าเราตื่นนอนมานานจาก 8 ชั่วโมงไปแล้ว 12 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว เราก็ยังไม่ยอมเข้านอนอีก ผ่านไปอีก 16 ชั่วโมง เจ้าสารตัวนี้อะเดโนซีนเนี่ย มันก็จะมาถึงจุดหนึ่งทำให้เราเกิดความง่วงมากขึ้น เหมือนกับลักษณะอาการตาจะปิดคือเราเริ่มจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เริ่มมีความรู้สึกว่าการทำงานต่างๆ มันจะเกิดภาวะเหนื่อย เนืองๆอะไรบางอย่างแบบมันไม่กระปี้กระเป๋าแล้วมันก็จะ เหมือนกับเราทำอะไรแล้วมันจะ ง่วงนอนซึม อย่างคนขับรถเนี้ย ถ้าเราพยายามฝืน เช่นเราขับรถผ่านๆไป เช่นคนขับรถนานๆ ผ่านไปสัก8 ชั่วโมง แล้วไม่ได้เปลี่ยนคนขับ ขับไปเรื่อยๆ จนทั้งถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกิดอาการ ง่วงมากขึ้นและเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพราะว่าสารตัวนี้มันจะสร้างความง่วงมากขึ้น และในทางกลับกัน สารอะเดโนซีนตัวนี้ มันก็จะถูกกำจัดออกไป ถ้าเราทำการนอนหลับ ผ่านไปสัก8 ชั่วโมง เจ้าสารอะเดโนซีนเนี้ย มันก็จะถูกกำจัดออกไปจนหมด ก็มีคำถามว่าตอนที่เรา เกิดอาการง่วงแล้วเราทำการดื่มกาแฟเนี้ย เราก็จะรู้สึกตื่นขึ้นถูกไหมคะ เพราะว่าเจ้าคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเนี่ยจะไปทำการลดแรงกดดันของ sleep pressure ให้มันลดลง แต่มันก็เป็นแค่ชั่วคราวนะคะ เพราะว่า แต่มันก็มีผลเหมือนกันสำหรับคนบางคนสังเกตว่าบางคนถ้าเราดื่มกาแฟก่อนนอนเนี่ย บางคนจะมีความรู้สึกว่าจะนอนไม่หลับ เพราะว่ามันไปทำให้เกิด การง่วงเนี่ยลดลง แต่บางคนก็ไม่มีผลนะคะบางคนดื่มกาแฟแล้วก็ยังหลับได้สบายนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลอีกว่ามันจะไม่เหมือนกัน เห็นว่าทั้งสองปัจจัยเนี่ย ที่มีผลกับการง่วงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวนาฬิกาชีวิต Circadian Rhythm และก็ Sleep Pressure เนี่ย ทั้งสองเนี่ยทำงานไปด้วยกันเพราะว่าตัวนาฬิกาชีวิตเนี่ยมันจะควบคุมการตื่นนอน การตื่นหลับ หรือวงจรการตื่นหลับเนี่ยตามช่วงของเวลานะคะ24 ชั่วโมงกลางวันและกลางคืน ในขณะเดียวกันเจ้า Sleep Pressure ตัวนี้ มันก็จะสัมพันธ์กันด้วย อย่างช่วงที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เจ้า Sleep Pressure เนี่ยมันก็จะลดต่ำลงเพราะว่าเราจะสดชื่นถูกไหมคะเพราะเรานอนไปแล้วทั้งคืนเนี่ย8 ชั่วโมงผ่านไปหรือ6 ชั่วโมงผ่านไปพอเราตื่นขึ้นมาในช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราสดชื่น เจ้า Sleep Pressure เนี่ยมันก็จะลดต่ำที่สุด ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับ ฮอร์โมนของเมลาโทนินที่อยู่ในสมองของเรามันก็จะต่ำลงด้วยณเวลาช่วงเช้า จนถ้าเราตื่นมานานจากช่วงเช้าผ่านไป3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงผ่านไปเรื่อยๆ เจ้าแรงกดดันหรือ sleep pressure ตัวนี้มันก็จะเริ่มสะสมเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันเจ้าฮอร์โมนของเมลาโทนินเนี่ยมันก็จะเริ่มสูงขึ้นด้วย และยิ่งแสงอาทิตย์หมดไปเนี่ย ก็คือช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆเนี่ย เริ่มดึกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มสูงขึ้นทั้งสองตัวก็คือความง่วงมันจะเพิ่มมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากนอน เราเข้านอนแล้วเราก็เข้านอนตามปกติ ปัญหาที่เกิดขึ้นอีกอันก็คือว่า พอถึงเวลาที่เราต้องเข้านอนแล้วเนี่ยเราไม่ยอมนอน เราอดนอนข้ามคืนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเราอดนอนในช่วงแรกๆเนี่ยพอเราค่ำแล้ว จากหัวค่ำจนถึงดึก ผ่านเที่ยงคืนตอนนี้เราจะเริ่มง่วงมากขึ้นเจ้า sleep pressure เนี่ยมันก็จะสะสมเพิ่มขึ้นแต่เราจะไม่ยอมนอนอาจจะทำงานติดพันหรือมีภาระอะไรที่ต้องยังต้องทำต่อเนื่องแต่ต้องทำงานในช่วงกลางคืนก็ทำไปเรื่อยๆทั้งๆที่เรายังมีความง่วงอยู่ ความง่วงนี่จะสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราทำจนทั้งผ่านคืนนั้นไปจนทั้งถึงช่วงเช้า ช่วงเช้าเนี่ยปกติเราต้องตื่นนอนถูกไหมคะ ความง่วงมันก็จะลดลงนั่นหมายถึงว่าพอเราทำงานจนข้ามคืนแล้วไม่ได้นอนทั้งคืนเนี่ยจนถึงเช้าช่วงเช้าเราจะความรู้สึกว่ามันก็จะรู้สึกตื่นขึ้นมาเพราะว่าสารตัวฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยมันจะลดลงในช่วงเช้า ก็ทำให้เรารู้สึกตื่นขึ้น ก็คือเห็นแสงสว่างนาฬิกาชีวิตของเราปกติถ้าเราเห็นแสงสว่างเนี่ยคือช่วงเวลาที่เราต้องตื่นเลยใช่ไหมคะ มันก็เกิดภาวะของการตื่นมากขึ้น แต่พอเราตื่นไปสักระยะหนึ่งแต่ถ้าเรารู้สึกสดชื่นช่วงแรกที่เราอดนอนข้ามคืนจนถึงช่วงเช้า พอเราล้างหน้าล้างตาเรารู้สึกสดชื่นขึ้นมา เราก็รู้สึกว่าเราตื่น เพราะว่าสารฮอร์โมนที่เป็นเมลาโทนินของเราเนี่ยมันลดลง เราก็จะตื่นขึ้นตื่นมากขึ้น แต่พอเราตื่นนานผ่านไป ตอนนี้แรงกดดันของทั้งสองอันก็จะมาแล้วทั้ง sleep pressure เนี่ยมันก็จะเริ่มสูงขึ้น แล้วก็ฮอร์โมนของเมลาโทนินก็จะเริ่มสูงขึ้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่การง่วงนอนมากขึ้นแล้ว ซึ่งคุณก็มีการหลับหรือคุณงีบตอนกลางวันแล้วบางคนจะเห็นว่าทั้งคืนไม่นอนเลยแล้วก็มันงีบตอนช่วงสายๆหน่อยนั่นก็คือเพราะว่าวงจรของทั้งสองตัวนี้มันเริ่มกดดันอาการง่วงมากขึ้น นั้นสรุปง่ายๆคือว่า สองปัจจัยนี้มันทำงานร่วมกัน และบอกแล้วว่าการควบคุมนาฬิกาชีวิตของเราเนี่ย circadian rhythm เนี่ยมันจะผ่านช่วงเวลาของกลางวันและกลางคืนให้เราทำการตื่น ในช่วงเวลาของกลางวัน แล้วก็นอนในช่วงเวลาของกลางคืน ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับ sleep pressure เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแรงกดดันมากขึ้นในช่วงของเวลาที่เราจะง่วงนอนตอนดึก พอเราเริ่มค่ำ อาการง่วงก็จะมา แต่พอตอนตื่นเช้าขึ้นมา sleep pressure เนี่ยมันก็จะลดต่ำลง เช่นเดียวกับฮอร์โมนของเมลาโทนินก็จะลดต่ำลง มันจะเห็นว่าทั้งสองอย่างเนี่ยจะไปทำงานไปควบคู่กันไปถ้าเราทำการนอนปกติตื่นนอนแล้วก็นอนปกติในแต่ละวันเนี่ยภาวะอันนี้มันก็จะเป็นวงจร สอดคล้องแล้วก็เหมาะสมกันร่างกายเราก็จะโอเคแข็งแรงขึ้นแต่ถ้าเราไปฝืนหรือว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่ เป็นนาฬิกาของชีวิตเนี่ยอาจทำให้วงจรชีวิตของเราหรือวงจรการหลับตื่นเนี่ยไม่เป็นธรรมดาไม่เป็นปกติที่เคยเป็นแล้วอาจจะมีผลกับสุขภาพได้นะคะตอนนี้เราคงเข้าใจวงจรของการตื่นหลับแล้วนะคะ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจคำว่านาฬิกาชีวิตก็ย้อนกลับไปฟังใน episode ที่3ได้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึง วันนี้ก็ขอจบไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วพบกันสวัสดีค่ะ